รู้หรือไม่ทำไมกรุงศรีอยุธยาถึงถูกเรียกว่าเป็นยุคทอง ทองปกรณ์จะเล่าให้ฟัง ถ้าจะพูดให้เห็นภาพอย่างชัดเจน ก็ต้องขอหยิบยกเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา ท่อนที่ร้องว่าทุกบุรีศรีมามณฑล จบสกลลูกค้าวานิช ทุกประเทศ สิบสอง ภาษา ย่อมมาพึ่งกรุงศรีอยุธยาเป็นอัคนิต ได้ฟังเพลงยาวนี้ก็รู้เลยว่าหลายๆประเทศต้องการค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา พูดได้ว่าเป็นเมืองท่าศูนย์กลางแห่งการค้าการขาย มีการค้าขายกับต่างประเทศ ทั้งจีน ฝรั่งเศส ฮอลันดา โปรตุเกส มะละกา อินเดีย และอีกหลายๆประเทศ จึงทำให้สยามในยุคนั้น เศรษฐกิจมีความเจริญรุ่งเรืองไม่น้อย เพราะอยุธยามีการค้าพาณิชย์ในเอเชีย และเอเชียก็เป็นดินแดนแห่งเศรษฐกิจการค้าของโลกในยุคนั้น ถ้ามองในมุมกว้าง เงินที่ไหลเข้ามาในทวีปนี้ถูกดูดซับโดยเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก ก็คือจีนในยุคราชวงศ์หมิง ซึ่งสิ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือสินค้าและแร่เงิน การที่อยุธยาเป็นเมืองท่าสำคัญในเอเชีย จึงได้ประโยชน์จากความเฟื่องฟูของการค้านั่นเอง ส่วนสินค้าที่สยามส่งออกก็คือผลผลิตทางการเกษตร เครื่องสังคโลก และผลผลิตจากป่า เช่น งาช้าง หนังสัตว์ ไม้ เครื่องเทศ และแร่ธาตุต่างๆ รวมไปถึงอัญมณีแห่งเมืองจันทร์ จนเป็นที่ร่ำลือในหมู่พ่อค้าเดินเรือ ว่าสยามประเทศนั้นเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ ที่แปลว่าดินแดนแห่งทองคำ ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายและทำเหมือง ซึ่งความจริงก็ยังไม่กระจ่างในเรื่องนี้ แต่แหล่งทองคำที่เรารู้จักกันดี และมีหลักฐานให้เห็นถึงปัจจุบันก็มีที่เมืองบางสะพาน เมืองกบินทร์บุรี และเหมืองโต๊ะโมะ แต่ก็มีบันทึกของลาลูแบร์ที่บันทึกไว้ว่า ชาวสยามถลุงแร่ทองคำได้มาก เพื่อเอาทองคำมาประดับพระพุทธรูป และพระพุทธรูปนี้ก็สร้างขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นอยู่ในวัดวาอารามต่างๆ และการที่เป็นเมืองท่าไม่ใช่เพียงเหตุผลเดียวที่ทำให้ยุคอยุธยาเป็นยุคทอง ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรือง แต่อีกหนึ่งสิ่งก็คือการเก็บส่วยภาษีอากรจากราษฎรและประเทศราช ซึ่งส่วยนี้ก็ส่งมาในรูปแบบต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ไม่ก็เป็นทองคำเพชรพลอยต่างๆ หรือผลผลิตพื้นเมือง ทั้งยังมีวิธีการเกณฑ์ การเรี่ยไร บอกบุญ ในช่วงสงครามหรือการก่อสร้างศาสนสถานที่สำคัญ อีกหนึ่งข้อที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการได้รับราชบรรณาการ จากเหล่าหัวเมืองขึ้น เมืองออก หรือประเทศราชในทุกๆ สองถึงสาม ปี ทองคำที่ได้รับมาก็นำไปแปรรูปเป็นสิ่งต่างๆ นอกจากนี้เมื่อสยามเป็นฝ่ายชนะศึกก็จะยึดเอาทรัพย์สินเงินทองของข้าศึกกลับสยามด้วย และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นยุคที่รุ่งเรือง ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ